สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดป่าคานะครับ ตอนนี้ก็พระกำลังฉันเพลเพิ่งเสร็จนะครับ เราก็จะมาเปิดเมรุใส่ถ่านกันนะครับ วันนี้วัดป่าคานะครับ ยังเป็นเตาถ่านอยู่นะครับ
จะได้เป็นสุขไม่ทุกข์ยาก ไม่คับแค้นลำบากเมื่อเกิดใหม่ เร่งบำเพ็ญทานศีลและภาวนา แสวงหาแต่บุญกุศล ทรัพย์ภายนอกเป็นของโลกโศกระคน ทรัพย์ภายในประดับตนพ้นทุกข์เอ่ย คุณตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณ ไว้ณที่นี้เป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านให้เกียรติและก็ให้เวลามาร่วม
อืมหักอีกครึ่งนึง อืม เอา เอาตีนไปลองไว้เผื่อได้แล้วสี่รู <laughs> ตอนนี้เราก็รอนะครับ หลังจากเอาศพเข้าเตาไปแล้วก็รอเวลาเขี่ยศพนะครับ ให้ศพ ไหม้ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นริมแม่น้ำนะครับ ท้ายวัดนะครับ เตานี้ก็เตาถ่านนะครับ เป็นเตาหลุมนะครับ ค่อนข้าง ดูดดีนะครับ มีช่องทางอากาศเข้า ด้านล่างทางเดียวแล้วก็ออกด้านบนเลยนะครับ ลมก็จะส่งให้ ถ่านนะครับ ค่อนข้างลุกดีเนี่ย แล้วก็มีกำหนดเก็บกระดูกหกโมงเย็นนะครับ วันนี้นะครับ
ระหว่างรอนะครับ เราก็มาเดินเล่นหลังวัดนะครับ มีปลานะครับ ที่วัดนี้เลี้ยงปลาสวายนะครับ อยู่หลังวัด นี่นะครับ ชื่อ ครับ ออกไปนี่ก็เป็นแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราก็ มีภารกิจต่ออีกหนึ่งวัดนะครับ ที่วัดไม้ตรานะครับ ตายใหม่วันนี้นะครับ ก็ยังไม่รู้กำหนดเผาวันไหนนะครับ แต่ว่าเราได้ไปประกอบพิธีใส่ลูกหีบไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ได้พบกันในคลิปหน้าสำหรับเผาศพวัดไม้ตานะครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแล้วนะครับ ก็ได้ทำการเก็บกระดูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าจะสิ้นภารกิจวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ